ก็กลับสวัสดีเพื่อนๆชาว Identity V ทุกคนทุกท่านวันนี้ก็มาอยู่กันในช่องพ่อมดปะทูอีกเช่นเคยนะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นนักไวโอลินตัวเมนเก่ายังเก่าอยู่ไหม จริงๆเราก็ไม่ได้เล่นนักไวโอลินมาประมาณแบบว่า2ปีได้แล้วนะทุกคนตอนนี้เราก็เลย กลับมาเล่นดูว่าฝีมือเรายังอยู่ไหมตอนนี้เปิดมาเดินเข้ามาที่คลำตกกลางแล้วเราเจออะไร ของเซียเอาแต่มีหมอยืนล่อแบบนี้เอาแล้วมายืนให้ตีล่อแบบนี้ก็ตีไปก่อนหนึ่งแผล แล้วเขาพับไม้ยิวเลือดยิวเลือด ขีดเส้นขีดสายแล้วดีดทันทีแล้วคุณหมอล่วงไปเลยอย่างรวดเร็วนะทุกคน แล้วจังหวะนี้อุ้มหมอมาก่อนมีห้องวีอยู่ใกล้ๆยังไงพอหมอประตูยังไง ลากหมอไปห้องวีแต่ว่าเสียกดใช้นกทันทีไม่แน่ใจว่ามือลั่นหรือเปล่า เรียนน่าจะมือลั่นหรือเปล่ากดใช้นกแบบนี้แต่นกใช้ก็หมดไปแล้ว แล้วหูขึ้นจังหวะนี้หูขึ้นหูขึ้นแบบนี้ยังไง มีเซอร์มาแถวนี้หรือเปล่ามีเซอร์มาแถวนี้หรือเปล่าเราดักดักดัก แล้วตอนนี้เครื่องแตกไปหนึ่งแต่เจอเซียเจอเซีย เซียยังไงเซียลงว่าวเซียเราก็ยืนดักไว้ก่อนโอ้แต่ว่า โอ้เราตีไม่โดนเราก็พยายามจะตีเบิ้ลนะแต่มันตีไม่โดนตีไม่โดนเราตีโดนไปจนได้ทางด้านของผู้อย่างหรูแล้วทำการขีดเส้นขีดสาย ขีดเส้นขีดสายแต่วันนี้คือพลาดสุดๆแต่ตีไปโดนคุณหมอเหมือนเดิม ตีไปโดนคุณหมอเหมือนเดิมเลยคุณหมอโดนไปแล้วแล้วก็ตีตัวโน้ตให้ slow ตีโน้ตให้ slow แล้วตีฝากแผลแพทริเซียแถมไปอีก โดนกันทั่วหน้าทั่วถึง โดนกันทั่วหน้าจริงๆถ้าแบบว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้ทุกคนสามารถแบบ ขายได้เลยเนาะก็คือไปตั้งใจปั่นเครื่องได้เลย เพราะมี mechanic เครื่องมันน่าจะทันอยู่แล้วน่าจะได้เสมอเลยไม่จำเป็นต้องฝืนมาช่วยพอฝืนมาช่วยปุ๊บเกมมันก็จะเสียทรง และเครื่องมันก็จะไม่ทันเนาะ แต่หูยังขึ้นอยู่อ๋อแล้วตอนนี้เป็นทางด้านของ mechanic มาช่วยแทนแล้ว ขีดไปไม่โดนแต่ว่ายังไงกัน ยังกันต่อแต่ขีดตัวโน้ตแบบว่ากริ่งติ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 งใช้คำว่าอะไร ulti แล้วกัน โน้ตเส้นเส้น ไม่ได้จะมาชื่อว่าอะไรเรียกว่า ulti แล้วกันขีด ulti ไปโดน เรายังไงกันต่อยังไงยังไงขีดตัวโน้ตมา ขีดไปไม่โดนรอบนี้แล้วขีดมาโดนเต็มเต็มใครว่าไม่โดนล่ะเอ้ย ก็เราไม่แหละว่าไม่โดน <laughs> แล้วอุ้มแพทริเซียต่อเลย อุ้มแพทริเซียมานั่งกันก่อน มาแพทริเซียแล้วตรงนี้มีอะไรมีเซียอยู่ใกล้ๆมีเซียอยู่ใกล้ๆแล้วจังหวะนี้ เครื่องเสร็จไปหนึ่งเครื่องเครื่องเสร็จไปหนึ่งเครื่องเลยขีดตัวโน้ตมา ขีดตัวโน้ตไปแล้วดีดติ้ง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 แล้วโดนเซียล่วงไปอีกเป็นเช่นเคย จังหวะนี้ล่วงไปหมด เหลือแค่ mechanic ตัวเดียวแต่ว่าไม่มีหุ่น ตอนนี้ mechanic ก็อาจจะไปได้ที่ใช้หุ่น อยู่ตัวเองอยู่ตอนนี้คืออุ้มเสียมาได้เลยเนาะเพราะว่ามัน เครื่องไงมันก็ไม่ทันอยู่แล้วจะออกหลุมก็มาได้อยู่แล้ว ก็อุ้มมาวางไว้แล้วหูขึ้น แบบนี้ยังไง หูขึ้นแบบนี้ยังไง ยังไงกันเอาแล้วมีไอ้จ่อยมา ตีไม่โดนตีไปไม่โดนแล้วตีไปโดนไอ้จ่อยแล้ว ทางด้านของเซียก็ใช้ลงไปที่เรียบร้อย อย่างวันนี้ก็โดนแจ้งเตือนไป Mechanic ก็พยายามตีตัวโน้ตตีตัวโน้ตไปให้มัน slow ให้มันหนืด ขีดตัวโน้ตกันเข้าไปก่อนแล้วจังหวะนี้ขีดตัวโน้ตไปอีกทีนึงแล้วดีด ulti เข้าไปแต่ว่าไม่โดนก็พยายามกลับมาโซนทางด้านของแพทริเซียเนาะเพราะว่ากลัว Mechanic แอบดึงแต่ไม่น่าทันแล้ว เฟสมันปิมมากจังหวะนี้มี blink ไม่ได้ใช้มี blink ไม่ได้ใช้ แล้ว ทางด้านของไม่แน่ใจว่าอ๋อน่าจะเป็น Mechanic กระโดดเข้ามาในนี้หรือเปล่าดูว่าตัวอะไร Mechanic เอาทุกคน Mechanic กระโดดเข้ามาแล้วขีดเส้นขีดสายกันมาก่อน พยายามดีดอ๋อแล้วดีดมาแล้วก็พุ่งแต่ว่าโดนเนาะพยายาม dash ish ออกไปพยายาม dash ออก dash hit ออก dash ที่มันแปลว่าอะไรวะช่างมันเถอะพยายาม dash ออกไปแต่ว่าก็โดนไปที่เรียบร้อย แล้วจังหวะนี้พยายามวนๆไม้กันไปแล้ว ขีดกันไปแต่ว่าไม่โดน พยายามดักไม้แล้วดักไม้ได้ด้วยเนาะ แล้วดักไม้แล้วดักได้ด้วยแล้วจังหวะนี้ขีดทิ้งดิ้งไปก่อนไม่โดนขีดนี้ตี ขีดอันติกันไปแต่ว่าไม่โดนแล้วจะปีนต่างตามออกมาตอนนี้เสียเวลาตาม Mechanic มากกลับมาไล่เครื่องต่อที่เซียจริงๆจังหวะนี้เปลี่ยนตัวไล่ไปเรื่อยๆมันก็ยังทันนะทุกคน เพราะว่าเครื่องมันแบบ คือมันค่อนข้างขาดอะเกม มันค่อนข้างขาดแล้วเนาะ เราขีดเส้นขีดสายกันไป พยายามหนีเข้าไปแล้วขีด ulti เข้ามาโดนเซียเป็นที่เรียบร้อย แปะติ๊กเกอร์เลยอุ้มเซียกันเข้าไป อุ้มเซียกันเข้ากลับไปนั่งเก้าอี้ที่เดิม แล้วก็ทำการตามล่า Mechanic อย่างเดียว เดินหา Mechanic กันเข้าไปก่อนทุกคนตอนนี้มันไม่ต้องรีบเกมมันไม่ได้เร่งอะไรอยู่แล้ว เกมไม่ได้เร่งอะไรอยู่แล้ว เราก็พยายามปาตัวโน้ตหา Mechanic เนาะเรา ตัดภาพเลยดีกว่า ตัดกลับมาจังหวะนี้ก็พยายามเดินหา Mechanic อยู่เนาะเซียก็บินแล้ว Mechanic ก็ฮิวตัวเองเต็มไปที่เรียบร้อยก็พยายามเดินหา Mechanic กันไปแต่หูก็หลุดไปอยู่ ก็ยังคงหาไม่เจอไม่รู้แบบตรงไหนแต่หูขึ้นกลับมาแล้ว ปาตัวโน้ตกันไปปาตัวโน้ตแล้วเหมือนปาตัวโน้ตไปโดน ปาตัวโน้ตไปโดนแถวๆนี้แล้วขีดเส้นก่อนแล้วมันเห็นตัวฟ้าเห็นตัวฟ้าอ้าวโอ้โหแต่มีนาฬิกา ของต้นเรือ มีนาฬิกาของต้นเรือไปก่อนแล้วตีไปไม่โดนตีไปไม่โดน ก็พยายามยึกยือยึกยักกันอยู่แล้วตีไปไม่โดนอีกเช่นเคย พยายามยึกยักยึกยักกันไปยึกยักยึกยักกันไปแล้ว ขีดแล้วขีดใส่กันมาแต่ก็ยังไม่โดนแล้วก็พยายาม กดอันติเข้าไปแต่ก็ยังไม่โดนเขายืนหลบด้วยโดดเชือกหลบเขาโดดเชือกหนีไปได้ จังหวะนี้ยังไงเรากดบิงเข้ามาได้เทอร์เลอร์ช็อคไปเลยแล้วบิงก็ได้ใช้เป็นที่เรียบร้อย เทอร์เลอร์ช็อคเป็นที่เรียบร้อยก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ใครชอบก็กดติดตาม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย